สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ของคุณ Happy Birthday ด้วยนะคะ ใครนะคะที่มีลัคนาค่ะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ค่ะ สถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่ได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีกุมที่ดูในโหราศาสตร์ไทยนะคะ มาดูช่องนี้เราใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับค่ะ ครึ่งแรกนะคะเราจะดูดวงเรื่องความรักค่ะ ส่วนครึ่งหลังนะจะเป็นการงานการเงินให้ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ และนี่คือคลิปแรนดอมนะคะของคุณ ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันไพ่พลังงานหลักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ได้2ถ้วย2ถ้วยเลยทุกคน2ถ้วยหลายๆคนว้าวพี่เมย์ว้าวว้าวนะคะ ตัวคุณนะคะหรือคู่กรณีอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกอยู่ในนี้ เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มันมีความเข้ากันได้หรือหลายๆท่านกำลัง manifest เพื่อที่จะให้ได้เจอคู่หรือบางท่านเจอคู่ละ เจอคนที่รู้สึกว่าใช่ละแล้วตอนเนี้ยก็คืออยู่ในช่วงที่กำลังมีการพูดการคุยการสื่อสารนะคะดูสิ ให้ดูหน่อย หรือไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่ เป็นเหมือนแบบ feeling เนื้อคู่ค่ะพี่เมย์หนูตัดเขาไม่ขาดก็ได้นะ ไหนดูซิ รูปแบบความสัมพันธ์ในอดีตเป็นยังไง ไพ่6ดาบ Strength Queen ถือถ้วย และไพ่3ถ้วย หน้าไพ่ สถานการณ์ความสัมพันธ์บางท่าน move on ไปละ <laughs> บางท่าน move on ไปเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไปเจอคนที่มอบความรักให้แต่บางท่าน move on ไปแล้วถูกดึงกลับมา ด้วยกลุ่มเพื่อนด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ใน stage นี้อยู่ บางท่านไปอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็น third party ประมาณนี้มีราศีสิงห์ขึ้นมาด้วยนะคะ ไหนมาดูสิ ขอไพ่หน่อยนะคะแล้วสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไร 10ไม้ บางท่านไปเจอกับความสัมพันธ์ที่เพื่อนแนะนำให้นะ10ไม้5ดาบ ไพ่9เหรียญ ไพ่เด็กถือไม้ หน้าไพ่อย่างที่บอกบางท่าน manifest ให้ได้เจอคู่ตัวเอง บางท่านไม่เจอ บางท่านไม่เจอ บางท่าน move on ไปแล้วเจอ นะคะ หรือ อย่างที่บอกตอนนี้หลายๆท่านอยู่กับเพื่อนอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรัก หรือ กำลังอย่างที่บอกเลย manifest ไป จังหวะนี้คุณทำงานทำเงินหนักมากนะคะ เป็นความสัมพันธ์ถ้าคุณมีใครคนคุยอะไรเงี้ย มันเป็นลักษณะของคนที่ต่างคนต่างอยู่ คือเขาก็โฟกัสเรื่องของเขา คุณก็โฟกัสเรื่องของคุณนะคะ หน้าไพ่มันเป็นลักษณะเหมือนคนโสด อยู่ตรงนี้ได้ด้วย มีระยะ มี space ซึ่งกันและกันนะคะ สบายใจตอนไหนก็มาคุย ถ้าไม่สบายใจแล้วก็ไม่คุย ห่างอะไรเงี้ย แล้วก็ เน้นไปที่การโฟกัสเรื่องของปัญหาตัวเอง เรื่องของตัวเองเป็นหลัก เอาเรื่องของตัวเองมาก่อนเป็น first priority นะคะ ไหนดูซิว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเป็นยังไง กลุ่มลัคนากุม คิงถือเหรียญ ไพ่9ถ้วย ไพ่7เหรียญ 3ไม้ Queen Star โอเคเนาะ มาดูกันแล้วเขารู้สึกไงกับคุณคะชาวราศีกุมลัคนากุม 2ไม้ 7ไม้ 8เหรียญ 8ถ้วย Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณและไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนนะคะ เพราะว่านี่ยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว อ่ะ มาดูสถานการณ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ย ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ยนะ มันเป็นอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าถ้าจะให้อยู่กันในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปได้อะคือคุณต้องมีระยะห่างกับเขา คุณต้องอยู่ในพื้นที่ที่เขาจัดให้อยู่ อะไรแบบนี้ได้ด้วย เพราะบางท่านไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีเราคนเดียว ไม่ได้มีแค่เรา ไม่ได้มีแค่เขา แต่มีคนอื่นในความสัมพันธ์ร่วมอยู่ด้วย นะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะ support ในเรื่องของหน้าที่การงานคุณได้ ในเรื่องของบางท่าน support ในเรื่องของเงินได้ด้วยนะคะ คือมันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่นอกเหนือจาก ความรักแล้ว ถ้าคุณได้ลงเอยคนนี้ เขาสามารถมอบความมั่นคง ให้คุณได้ด้วย นะคะ คุณนั่งคิดคุณนอนมองในอนาคตละ ความรู้สึกเกี่ยวกับคนคนนี้ยังมีความชอบอยู่ไหม มีความชอบอยู่นะคะ มีความรู้สึกดีอยู่ อะไรหลายๆอย่างที่บางครั้งเนี่ยเขางี่เง่างอแงงองแงงหรือเมินใส่คุณ คุณก็พยายามทำความเข้าใจอ่ะ คือคุณพยายามทำความเข้าใจเขาว่าเขาก็เป็นแบบนี้แหละ แต่มันก็ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันก็พอไหว มันก็ทนได้ อะไรแบบเนี้ย นะ แต่ว่าคุณจะต้องมีระยะห่างกับเขา เพราะถ้าคุณอยู่ใกล้เขามันจะไม่ work มันมีคนคอยจ้องอยู่ตลอดเวลานะคะ ไหนดูซิแล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ เขาก็มีระยะห่างกับคุณเช่นกัน แล้วก็มีค่อนข้างมีพื้นที่มี space นะคะ ความรู้สึกเนี่ยเขาสัมผัสได้ว่า ก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ดีมากกว่านี้ แต่คุณด้วยความที่เขาเรียกว่าอยู่เป็น หรือเรียกว่ารู้ว่าควรวางตัวแบบไหน เขาสัมผัสได้ว่ามันห่าง แต่ตอนนี้ความรู้สึกเขาอะเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าที่คุณกับเขามีกันและกันมาตลอดอะ มันคือช่วงจังหวะที่คุณจะไปจากเขาแล้วหรือเปล่านะคะ เขาเริ่มไม่มั่นใจเหมือนความสัมพันธ์นี้อาจจะถูกลดสถานะลง นะคะ เป็นสถานะที่เจอกันในวันที่ไม่พร้อม หรือเจอกันในวันที่คนใดคนหนึ่งเลือกอีกคนไปแล้ว อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนนะ เพราะว่าบางท่านเนี่ย มีการบล็อกมีการปิดกั้นด้วย แล้วก็ไม่ได้พึงพอใจกับการที่ เขามีคนหลายคนในชีวิตนะคะ คุณรู้อ่ะ พี่มองว่าคุณรู้คุณส่องมานานละ ควีนถือไม้ไพ่แฮงแมน ถ้าใครที่ทำงานอยู่ด้วยกันยังคงมีเรื่องราวที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ก็ยังคงไปต่อในโหมดแบบนั้น แต่สำหรับท่านใดที่ เรียกว่ามีความรู้สึกว่า มันไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวเนื่องกันน่ะ แต่ส่วนหนึ่งคุณจะยังเรียกว่าไงตัวเขาเองนั่นแหละ ที่ยังอยากมีความสัมพันธ์นี้ไว้ ยังอยากมีความสัมพันธ์นี้ไว้ ทั้งที่มีความรู้สึกว่า มันไม่ง่ายเลยนะ ที่จะทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อ แต่มันรู้สึกผูกพันข้างในยังไงบอกไม่ถูก ตัวเขาก็รู้สึกแบบนั้นกับคุณนะ ก็คงไม่แปลกที่จะได้2ถ้วย นะ เขาก็ยังอยากไปต่อ นะคะ ไหนดูสิ แล้วเขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหม ขออนุญาตถาม ได้ไพ่5ดาบ ไพ่4ถ้วย ไม่ได้คุยอ่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าหลายๆคนที่เข้ามาหาเขาอ่ะ มันพาเรื่องยุ่งวุ่นวายมาให้เขา มาพร้อมกับเสียงติฉินนินทา มาพร้อมกับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนที่ ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบเรื่องที่ เมาท์มอย ไม่ชอบให้ใครเอาเรื่องตัวเองไปเมาท์ แล้วก็ไม่ชอบเอาตัวเองไปแจมเมาท์ในกลุ่มตรงนั้นด้วยนะคะ คนคนนี้จริงๆแล้วเขาเป็นแบบนั้นล่ะนะ ไหนดูซิว่าคุณและเขามีเกณฑ์จะได้คอมมิตเมนต์กันไหม10ไม้ ไพ่6ดาบ คอมมิตเมนต์หรือว่าปรับความเข้าใจกัน ควีนถ้วย และไพ่ไฮโรแฟน โอเค ชัดเจน ความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ได้ไปต่อนะคะ ถ้าเป็นลักษณะของคนที่ มีตัวจริงกันอยู่แล้วเนี่ย มันจะไปได้ในลักษณะเพื่อนนะ แต่เป็นเพื่อนที่มีความรู้สึกปรารถนาดีซึ่งกันและกัน แต่ในอีกนัยยะหนึ่งของคนที่โสดกับโสดเนี่ย มันจะสามารถก้าวข้ามผ่านคำว่าเพื่อนไปได้ และมีโอกาสเป็นคอมมิตเมนต์ได้ ด้วยความรักที่มีของอีกฝ่ายหนึ่ง ที่มีการแสดงออกด้วยการที่แบบโอเคได้หมดยอมได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไปต่อ นะ ไหนดูซิว่า แล้วแนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์จ้ะ8ไม้โอเคมันมีเกณฑ์ได้ไปต่อจริงแหละถ้า8ไม้ขึ้นเนี่ย8ไม้ Tower จะมีการเปลี่ยนแปลง แบบปุบปับ นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยนึกจะโพล่งก็โพล่งออกมาเลยนึกจะพูดก็พูดออกมาเลยว่าเป็นแฟนกันเถอะ แต่งงานกันเถอะหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่าเขาจะให้อะไรที่มันเป็นหลักเป็นฐานกับคุณที่คุณไม่รู้ตัวว่าเขาจะพูดแบบเนี้ยที่คุณไม่รู้ตัวว่าเขาจะทำแบบเนี้ย นะคะเขาจะพูดแบบปุบปับกระทันหันคุณก็ไม่ได้ตั้งตัวนะคะซึ่งเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่คุณจะ เรียกว่าสามารถ settle down ได้ เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่ามันโอเค แล้วก็โอเคให้อยู่ในสถานะนี้ฉันโอเคฉันนั่งได้นานฉันอยู่ได้นานอะไรแบบเนี้ยนะเดี๋ยวดูซิว่าแล้วเขาอยากบอกอะไรกับคุณชาวราศีกุมลัคนากุม เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที บางท่าน move on ไปแล้ว นะคะ เราควรหยุดความสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้สำหรับบางท่านที่ความสัมพันธ์มันไม่ถูกต้องอะเนาะ มันไปต่อได้ยากจริงๆนะคะ ยังรักฉันอยู่ไหม เขาเริ่มไม่มั่นใจว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม นะยังรักเขาอยู่ไหมบางท่านให้ระมัดระวังในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ถ้ามันมีคน ของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย ระวังการบอกเลิก แบบไม่ทันตั้งตัว เพราะความห่างเหินทำให้ฉันต้องเดินจากมา บางท่านมันไปต่อได้ยากถึงแม้ว่าจะรู้สึกถึงกันมากแค่ไหนแต่ความถูกต้องสถานะทางสังคมมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ปล่อยโชคชะตานำพาให้เรากลับมาหากัน นั่นแปลว่าถ้าความสัมพันธ์นี้คุณและเขา เป็นคนของกันและกันจริงๆเขาอาจจะไม่เลือกที่จะ take action ทำอะไรแต่จะปล่อยให้โชคชะตาเป็นคนนำพามาเขากำลังเทสแบบนั้นอยู่พี่ว่า เหมือนเธอจะอยู่ได้โดยไม่มีฉัน เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบต่างคนต่างอยู่ นะคะต่างคนต่างอยู่แต่ถามมีความรู้สึกดีๆให้กันไหมมันก็มีแต่ถามว่าจะ take action ไหมล่ะก็ยากเย็น <laughs> นะไหนดูซิ ว่า ไพ่อยากบอกอะไรกับความสัมพันธ์นี้ มันมีคนโกหกอยู่ มันมีคนโกหกมันมีคนเลือกที่จะไม่แสดงความจริงในใจ แล้วก็ไม่เปิดเผยไม่พูดความจริงนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังต้องรอการโตอีกอะ มันยังอยู่ในช่วง stage แรกๆเองยังต้องเลี้ยงอีกนานนะคะ มีคนเสียอกเสียใจ ยังเสียใจกับความสัมพันธ์นี้อยู่ เสียใจมานานจนถึงทุกวันนี้ไม่รู้เรื่องราวนี้เกิดนานขนาดไหนละ โอ้โอ้ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ และไพ่ Sorrow และไพ่ Sorrow Reverse นั่นแปลว่า ในขณะที่คนเสียอกเสียใจ กับเรื่องราวที่ผ่านไป แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแล้ว มันถึงเรื่องที่จะเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง แบบเป็นโสดได้อะไรได้ มีคนบอกว่าถ้ารอมันจะคุ้มนะ ก็มันอาจจะคุ้มก็ได้นะ เนี่ย อะไรที่เราคิดว่ามันแน่นอนแล้ว มันอาจจะไม่แน่นอนก็ได้ ไหนมาดูซิถ้าคุณเลือกที่จะรอต่อไปความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ดูซิ ขอดูหน่อย High Priestess King ถือไม้ ไพ่ King ถ้วย และไพ่ Judgment หน้าไพ่ถ้าคนที่เป็นเบอร์ซ้อนยังคงต้องซ้อนอยู่ ยังคงต้องซ้อนอยู่ แต่ถ้าใครที่เป็นตัวจริงความสัมพันธ์นี้ต่อให้เดินห่างและจากกันไปแค่ไหน จักรวาลจะเหวี่ยงเขากลับมาหาคุณนะไพ่ Judgment เนี่ยนะ ไหนดูซิแล้วก็ และ King ถ้วยด้วยมีความรักอยู่ตรงนั้นนะคะ ไหนดูซิแล้วก็ ถ้าคุณเลือกที่จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนใหม่จะเป็นยังไง ไปหาคนใหม่จะเป็นยังไง สี่เหรียญ 10ถ้วย มีไพ่6ไม้ แล้วก็ไพ่ The Fool หน้าไพ่จริงๆแล้วตัวคุณสามารถเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ได้ทันทีนะ แต่คุณไม่ใช่คนที่จะเปิดรับใครเข้ามาได้ง่ายๆ ถ้าคุณโอเพนถ้าคุณเปิดใจ พี่เมย์มองว่าคุณจะสามารถเจอใครสักคนที่ ให้เกียรติคุณเลยแหละ หวงด้วย ดูแลดีด้วย แล้วก็ค่อนข้างตามใจ พี่มีความรู้สึกแบบนั้น คนใหม่ก็ดีนะคะ โอเค จบไปแล้วค่ะ กับความรักของชาวราศีกุมลัคนากุม เดี๋ยวเราไปต่อกันกับการงานการเงินนะจ๊ะ เรื่องการงานการเงินค่ะ ชาวราศีกุมพี่เมย์มองว่าอันนี้ค่อนข้างโดดเด่นในคนที่ทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวนะ ให้ระวังสภาวะอารมณ์ฉุนเฉียว ระวังภาวะเบิร์นเอาท์จากการที่คุณทุ่มเทให้มันมากมากๆเลย แล้วสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนผลตอบรับเนี่ยมันไม่เท่าอย่างที่คุณอยากจะได้ หรือในเรื่องของการออกความคิดเห็นมันไม่เป็นไปในสิ่งที่คุณอยากจะให้เป็นเนี่ย แล้วคุณจะ move on ออกมา คุณจะทิ้งทุกอย่างแล้วออกมาให้ระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยจริงๆมันมีโอกาส มันมีการไกล่เกลี่ยได้ ขอแค่ใจเย็น ขอแค่คุณไปพัก ขอแค่ คุณไปจากช่วงจังหวะเวลาที่มันยุ่งๆตรงนี้ก่อนน่ะ หาเวลาไปพัก หาเวลาที่จะไม่ยุ่งกับงานตัวนี้ ไม่ยุ่งกับธุรกิจตัวนี้สักครู่ ไปพักสัก 2-3 วันหรืออะไรเงี้ย กลับมาแล้วค่อยมาลุยกับมันต่อมันจะดีขึ้น และยิ่งในส่วนของคนที่ ไม่ได้ทำในธุรกิจครอบครัวแต่เป็นบริษัทที่อยู่กันมานานเหมือนครอบครัวใช้คำนี้นะ สนิทสนมทุ่มเท ให้ความไว้วางใจคุณจนคุณมีความรู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นคนในครอบครัวเขาไปแล้วอะ มันก็จะเกิดภาวะการที่คำพูดของเราที่ด้วยความหวังดีนี่แหละพี่เมย์มองงั้นด้วยความหวังดีพูดออกไปเนี่ยแต่ว่า คำพูดนั้นมันไม่ดังพอหรือมันไม่สามารถไปทำให้เขาเปลี่ยนตามความคิดที่ปรารถนาดีของเราได้แล้วตัวเราเองจะมีความรู้สึกเฟลไหนว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทไหนว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของไหนว่าให้ช่วยบริหารให้ช่วยจัดการเหมือนบริษัทนี้เป็นของเรา ประโยคนี้ให้จำไว้เลยว่า บริษัท ที่ของเขามันคือของเขาเราคือคนที่เข้าไปทำงานให้เขามันไม่เหมือนกันถ้าเราคือคนที่ได้รับเงินเดือนนะ แล้วจริงๆสถานะเรากับเขาคือนายจ้างลูกจ้างให้รู้ไว้ว่า เราทำตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ให้รับผิดชอบให้ได้มากที่สุดตามนั้นพอ นะคะเพราะยังไงสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจอยู่ที่เขาอย่าให้ มันถึงขั้นเป็นลักษณะที่ตัวเราเองรู้สึก ท้อรู้สึกไม่ไหวรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ต้องตัดสินใจหันหลังจากมาเพราะว่าเราเอาใจไปลงกับ เรื่อง นี้มากเกินไปอะไรแบบนี้ นะคะประมาณนี้แหละสิ่งที่ต้องเตือนของชาวราศีกุมลัคนากุมเพราะคุณเป็นคนจริงใจอ่ะ คุณเป็นคนทำอะไรเต็มร้อยอ่ะ นะ ไพ่เดอะสตาร์มันขึ้นไพ่ประจำราศีของคุณนะคะคุณเป็นคนทำอะไรจริงใจทำอะไรเต็มร้อยใครให้ใจกับคุณคุณให้ ร้อยให้พันเลยอ่ะ นะที่สำคัญคุณให้ได้แต่คุณต้องให้ถูกคนแค่นั้นเอง นะคะโอเคจบไปแล้วกับความรักนะคะการงานการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมซึ่งถ้าผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้การเงินดีมากนะคะ ยิ่งถ้าคนที่มาดูเป็นคนโสด เข้าเขาเลยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like Comment นะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะในส่วนของรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดมาได้ที่มุมบนขวามือนะคะเดี๋ยวดูให้วันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ